อย่างร้อนเลยวันนี้สวัสดีครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับ คนที่ติดตามช่องผมอยู่ ไม่รู้ว่าจำนวนจะเยอะขึ้นไหม แต่คือช่วงนี้โควิดมันระบาดนะครับ ผมก็จะ work from home แหละ เหมือนกับทุกท่านนะครับที่ work from home อยู่ ฉะนั้นผมมองว่า นอกเหนือจากการทำงานอยู่ที่บ้านแล้วเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะได้ทำก็คือกิจกรรมของ การดูแลบ้านนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะ แชร์นะครับ เรื่องที่ผมทำอยู่ที่บ้านนะครับ งานบ้านต่างๆนะครับ เรียกว่าเป็นวิถีพ่อบ้านกันอะไรกันนะครับ ก็ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้ ก็จะอยู่กับตัวนี้เลย มันก็คือเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองนะครับ คือผมคิดว่าหลายๆคนคงจะเจอเกี่ยวกับเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย เวลาเราใช้ไปเนี่ย มันก็ จะมีเรื่องกลิ่น อยู่ๆใช้งานได้สัก สองสาม เดือน หกเจ็ด เดือน ปีหนึ่งอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เครื่องดูดฝุ่นเราเนี่ยมันมีกลิ่น เป็นกลิ่นแบบเหม็นอับอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ มันเป็นอะไร มันเสียหรือเปล่า มันอะไรอยู่ๆมันก็เป็นอะไรเงี้ยครับ อ่า ทีนี้ ผมก็จะมาแชร์ให้ทราบนะครับ คือเวลาที่ผมเจอเนี่ยนะครับ ที่อาการที่เจอก็คือตัวนี้ ข้างหลังมันจะมีไส้กรองนะครับ จริงๆด้านหน้าก็มีผมจะเปิดให้ดูทีละตัว นี่คือไส้กรองนะครับ เป็นฟองน้ำนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ เป็นตัวใยผ้านะครับ พวกนี้มันจะดักจากฝุ่นละอองอะไรต่างๆ แล้วก็ เชื้อราด้วยนะครับ ทีนี้ มันคือตัวนี้เลย อันนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยละ ตัวนี้คือไส้กรองอากาศ นะครับ มันจะเป็นกรองกระดาษ ถ้าใครมีรถยนต์เนี่ย มันจะคล้ายๆไส้กรองอากาศของรถยนต์เลย นะครับ ก็จะดักจับฝุ่นละอองต่างๆด้วย ปัญหาคือเวลาเราใช้ไปเนี่ย บางทีจุดที่เราดูดฝุ่นขึ้นมาเนี่ยมันชื้น ไอเนี่ยเป็นกระดาษโดนความชื้นแล้วมันก็เกิดเกิดเชื้อราสะสม ฉะนั้นเวลาเราไปใช้งานอ่ะ มันก็เลยทำให้เกิดการมีกลิ่นของเครื่องของของเครื่อง และกลิ่นยิ่งแรงเพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะดูด อันนี้ท่อดูด ดูดมาเสร็จปุ๊บ วิ่งเข้าสายมาเข้าไปในเครื่องตัวนี้ และอากาศก็จะ ออกมา ด้านหลังตรงนี้ นึกภาพออกไหมครับ มันก็จะวิ่งมาเข้าตรงนี้ ออกที่ท้าย เข้าด้านหน้า ออกที่ท้าย ใช่หมายความว่าอากาศเข้าด้านหน้าที่เราดูดสิ่งสกปรกอยู่ตรงนี้ มันก็จะถูกดักต่างๆ แล้วก็มาออกตรงนี้ ทีนี้สิ่งที่ออกมาเนี่ย ถ้าอากาศมันไม่สะอาด กลิ่นอะไรเงี้ย มันก็จะออกตรงนี้หมด ฉะนั้นเวลาเราเป่าเนี่ย มันก็เลยมีกลิ่น นะครับ การแก้ก็คือให้ เปลี่ยนไอ้ตัวนี้แหละ นะครับ เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเจ้าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ให้ทำการถอดล้างนะครับ ล้าง ทำสะอาดนะครับ วิธีการล้างก็ถ้าเราใช้ตัวนี้ นะครับ อย่างตัวนี้ที่ที่ที่ทำการล้างตัวนี้นะ ก็คือ ใช้เป็นซันไลต์ก็ได้แฟบก็ได้ นะครับ หรือจะไปเป็นเด็กเด็กตอก็ได้นะครับอันนี้ล้างนะครับ นี่คือด้านหลัง ต่อมาด้านหน้าไอ้นี่คือไส้ไอ้ตัวที่เราดูดออกมานะครับ ฝุ่นที่เราดูดออกมา ที่ด้านหน้าก็จะมีกรองเหมือนกันเดี๋ยวผมจะให้แกะให้ดู หลักการของเครื่องดูดฝุ่นก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นฟองน้ำนะครับดักจับเหมือนกัน เห็นไหมครับ อย่างหนาเลย ฝุ่นเห็นไหม อันนี้ก็ให้ไปเอาไปถอดล้างเหมือนกันนะครับ ถัดมาตัวนี้ เดี๋ยวนะ มือเดียวไม่ถนัด โอเคได้ละ นะเห็นไหมครับไอ้นี่คือท่อ ที่ดูดอากาศเข้ามา ภายในท่อก็จะมีฝุ่นไม่รู้ว่าเห็นชัดไหม อืม ก็จะมีฝุ่นสิ่งสกปรกอยู่ในนี้เหมือนกัน ก็ให้ทำการถอดล้างด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็น ระบบไฟฟ้าไอ้ตัวเนี้ยเราถอดออกเราไม่ต้องล้าง เราล้างแค่นี่ส่วนนี้ จนถึงตัวนี้ นะครับไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวเว้นออกไป กับเครื่องที่ไม่ต้องถอดล้างน้ำนะครับอย่างอื่นก็เอาไปถอดล้างน้ำถอดสะอาดเป็นไปได้ก็ไปแช่แฟบหรือซันไลต์หรือเด็กตอล้างถอดสะอาด มันก็จะทำให้เครื่องดูดฝุ่นเราอะเวลาใช้งานแล้วมันไม่เกิดกลิ่นนะ แล้วก็ไฟกรอง นะครับอย่างที่บอกไป จับล้างให้หมดเลยนะครับแต่ว่ากรองกระดาษตัวนี้ให้เปลี่ยนนะครับให้เปลี่ยน ไส้กรองกระดาษเนี่ยนะครับตาม เขาเรียกอะไรนะที่ที่คุณซื้ออันเนี้ยมาเนี่ย เขาเรียกนะศูนย์บริการใช่ไหม หรือผู้จำหน่ายอ่ะก็จะมีพวกนี้ขายนะครับแต่ถ้าคุณซื้อในห้างอะไรพวกนี้บางทีเขาจะไม่มีอันนี้ก็ต้องสั่งแต่อาจจะนานหน่อยประมาณประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันอะไรเงี้ย นะครับ ถ้า อยากได้เร็วกว่านั้นก็ลองไปดูในส่วนของพวก Shopee หรือ Lazada อยู่พวกนี้ก็มีจำหน่ายนะแต่ต้องวัดขนาดให้เป๊ะๆนะครับ ขนาดก็คือเราวัด ความกว้างตรงนี้ ความยาวตรงนี้ และความหนาในส่วนนี้นะครับ วัดขนาดของมัน แล้วก็ไปเทียบหาดูใน Lazada ดูนะครับ Shopee อะไรเงี้ย ก็จะมีจำหน่ายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าแบบใครหาไม่ได้จริงๆก็ลองทักมาครับเพราะว่าดีผมก็ยังพอมีข้อมูลพวกนี้อยู่ก็ยังมีผมยังมีสั่งๆพวกนี้มาขายอยู่เหมือนกัน แต่ให้ลองไปหาในนั้นดูก่อน ซื้อผมจะแพงกว่า <laughs> โอเคนะครับ ก็แนะนำประมาณนี้ครับ สรุปก็คือสำหรับเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ หากมีเรื่องของกลิ่นนะครับ ให้ทำการล้างนะครับ ก็คือ ชุดที่เป็นฟองน้ำ นะครับ หัวดูดนะครับ ยกเว้นตัวหัวสั่งการที่เป็นไฟฟ้า ท่อส่งที่จะวิ่งเข้าเครื่องนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวไส้กรองอากาศตัวนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ครับสำหรับ อี พี แรก ส่วน อี พี ต่อไปถ้ามีอะไร ที่แบบน่าสนใจอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ โอเค วันนี้ก็เบื้องต้นก็แนะนำกันเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ